โออนุชิตประชาธิปไตยด่าคนเห็นต่างไม่ต่างกับการเหยียดโออนุชิตสพันพงศ์นักแสดงนำภาพยนตร์เรื่อง 15 ค่ำเดือน 11 และโหมโรงได้ทวิตข้อความผ่านบัญชีทวิตเตอร์ส่วนตัวโออนุชิตสพันพงศ์โดยมีเนื้อหาดังนี้ไม่เหมือนฉันต่างจากฉันคือโง่กว่าฉันไม่ดีเท่าฉันฉันสามารถด่าคนเหล่านั้นได้ฉันจะทำยังไงกับพวกนั้นก็ได้เพราะนี่คือประชาธิปไตยฉันมีสิทธิเสรีภาพในการแสดงความเห็นฉันไม่ผิดสำหรับโอนั้นไม่ต่างอะไรกับการเหยียดซึ่งเป็นเรื่องน่ารังเกียจที่สุดหลังจากนักแสดงเจ้าบทบาทรายนี้แสดงความเห็นทางทวิตเตอร์ปรากฏว่ามีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมากส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วยกับความเห็นของโอ บางความเห็นถึงขั้นบอกว่าจะเลิกสนับสนุนผลงานอีกตัวอย่างบางความคิดเห็นที่ได้เข้ามาตอบกลับขอบคุณที่ทำให้มันชัดเจนขึ้นครับคุณโอว่าคุณสนับสนุนความรุนแรงการจำกัดสิทธิเสรีภาพของประชาชนต่อจากนี้ไปผมก็จะไม่สนับสนุนผลงานทุกอย่างถึงแม้จะเคยชอบมานานก็เถอะเราเดินคนละเส้นทางครับตอนละเมิดคนอื่นไม่เห็นจิตใจดีแบบนี้เลยเป็นสลิ่มนกหวีดไม่ได้แค่เห็นต่างแต่มีส่วนร่วมในการสนับสนุนรัฐประหารและเข้าข้างอำนาจคุกคามประชาชนถ้ามีคนพูดความจริงเรื่องนี้แล้วคิดว่าเขาเหยียดมันก็ได้จะให้เขาขอบคุณที่รังเกียจประชาธิปไตยรังเกียจประชาชนก็คงไม่ไหวเนาะถามจริงพี่กล้าพูดไหมว่าที่ตัวเองทำเงียบอยู่ตอนนี้คือเพราะตัวเองสนับสนุนเผด็จการเป่านกหวีดเรียกมากับปากอะแล้วรู้หรือยังว่าระหว่างเผด็จการกับประชาธิปไตยมันไม่มีตรงกลางคนที่เงียบอย่างพี่ก็คือพวกที่กะลอยตัวคนไหนชนะเดี๋ยวเข้าข้างฝั่งนั้นไม่อายเหรอคะถามจริงถ้าคุณเห็นด้วยกับสภาพปัจจุบันทั้งการเมืองการปกครองเศรษฐกิจสังคมอื่นๆแน่นอนว่ามีคนที่ไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่เป็นอยู่ตอนนี้คุณควรจะหาเหตุผลแย้งเขาให้ได้ไม่ใช่มาพูดเหมือนตัวเองถูกแต่แท้จริงแล้วไม่มีเหตุผลใดๆแย้งเขาได้และถ้ามันโต้แย้งยังไม่ได้จริงๆยอมรับเถอะว่าตัวเองผิดต่างไม่ว่าแต่ขอให้มีมนุษยธรรมและยอมรับได้ไหมคะว่าสิ่งที่หลายๆคนพบเจอตอนนี้มันอยุติธรรมมากที่สุดพี่คิดต่างได้แต่พี่ไม่ควรวางเฉยเรื่องนี้นะคะเพราะมันไม่มีตรงกลางด้วยความเคารพในความเห็นค่ะและคำว่าเหยียดของพี่คือแบบไหนกันคะพี่ไม่เห็นการใช้กฎหมายกับอีกฝั่งจริงๆเหรอหรืออีกฝั่งไม่ใช่คนใครจะทำแบบไหนก็ได้ถามใจตัวเองดูครับ